สวัสดีครับ ผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ เดี๋ยวมาดูเคสอันนี้ฮะรถตัวนี้ รถสองหมื่นกิโลครับ น่าจะประมาณอ่าสองหมื่นกิโลน้ำมันเครื่องรั่วฮะน้ำมันเครื่องอ่ามีน้ำมันเครื่องรั่ว หยดอยู่ที่พื้นนะที่บ้านลูกค้านะครับนี่ทำเอามาทำการตรวจเช็คดู ตรวจว่ายางฝาครอบวาล์วนะรั่วนะครับฉีกขาด นี่ก็คือถอดออกมาแล้วก็ล้างหารอยรั่ว อีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องไปน้ำมันเครื่องขาดอยู่ประมาณสองลิตรนะ ยางฝาครอบวาล์ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะขาด อืม นี่ครับ อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะฮะยางตัวนี้ค่อนข้างจะราคาสูงหน่อย โอเคครับเรียบร้อยครับ อ่าไม่มีน้ำมันหยดแล้วนะฮะ อันนี้คราบน้ำที่ล้าง โอเคเรียบร้อยครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับกับเบอร์โทรนะฮะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับ ตามนี้เลย ช่างต้นทาทาชลบุรีครับผม